สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะพบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ เช้านี้วันที่สิบสามนะวันจันทร์นะฮะอากาศเย็นๆหนาวๆนะครับ ลมลมแรงนะครับ ลมแรงเย็นแต่เช้าเลยวันนี้นะครับ เอามาดูผลเมื่อวานนะครับ ที่น้อยพิเศษก่อนนะครับ โอ้ลมแรงจริง เก้าสองศูนย์ศูนย์หก นะครับ เก้าสองศูนย์ศูนย์หก นี่ ศูนย์หก ตรงนี้นะครับ ศูนย์หก เยอะมากเมื่อวานนะ ศูนย์หก นี้นะครับ เก้าสองศูนย์ศูนย์หก นี่ สองศูนย์ นะครับ เก้าสองศูนย์ เก้าสองศูนย์ แล้วก็ ศูนย์หก นี่ก็ ศูนย์หก นี่ก็ ศูนย์หก น้อยปกตินะ ศูนย์ห้าห้าหนึ่งสอง นะครับ ศูนย์ห้าห้าหนึ่งสอง นะฮะ หนึ่งสองห้าห้า ไม่มีนะ วี ไอ พี หกสามเจ็ดสี่สี่ นะครับ หกสามเจ็ดสี่สี่ นะครับ วันนี้หลุดไปนะครับ เข้าที่ ศูนย์หก นะ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูของวันนี้นะฮะ โอ้ลมแรง สิบสาม สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ห้าห้าหนึ่งสอง นะครับ ห้าเจ็ด ตัวนี้ ห้าหก นะครับ เลขศูนย์นะ อ่ะ ขอจัดทรงหน่อยนะครับ สีแดง หนึ่งสามหก เจ็ดแปดสี่ เก้าเก้าศูนย์ ไปดูเลขศูนย์กันหน่อยนะฮะ เลขศูนย์ สีน้ำเงินนะ หลุดมาสองวันแล้วนะครับ วันนี้ก็ เป็นเลขห้านะครับ ทีนี้หาในกรอบนะครับ ห้า เจ็ด หก สาม สี่ เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับ เป็นเจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า แล้วก็เจ็ด หนึ่งนะครับ วิ่งรูดวันนี้เลข เจ็ดนะครับ ตัวเน้นนะฮะ ตัวเน้นตัวเน้น ห้าเจ็ดห้าหก เจ็ดนะไม่มีนะครับดูฝั่งนี้บ้างนะเลขหกเป็นหนึ่ง สองสามนะครับ เลขสามหนึ่งสองสาม เลขหนึ่งหนึ่ง สองนะเลขสี่ หนึ่งสองสาม เลขแปดหนึ่ง เลขเจ็ดหนึ่ง สองสามนะครับ เลขศูนย์หนึ่งสองเลขเก้าหนึ่งสองสามสี่ เด่นเจ็ดอันนี้เด่นเลขเก้านะจับคู่กันได้เลยนะครับ เจ็ดเก้านะครับ อันนี้หนึ่ง สามห้า หนึ่งสามห้านะ เจ็ด เก้าเจ็ดเก้าสี่สามหก เจ็ดสาม เจ็ดเก้าสาม สาม เจ็ดเก้า เจ็ดสามเจ็ด เก้านะครับทุกคน ถ้าถามตัวอาจจะเห็นสามเจ็ดเก้า เป็นได้นะนะครับ นะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ โอ้ยลมแรงมากเลย